ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางปะอิน นครราชสีมา งานโยธาเหลือ แปด ตอน ส่วนงานระบบเดินหน้าต่อเนื่อง สำหรับการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา ระยะทางรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความคืบหน้าดังนี้ การก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ สามสิบสอง ตอนจากทั้งหมด สี่สิบ ตอน โดยอีก แปด ตอนที่อยู่ระหว่างก่อสร้างประกอบด้วย ตอน หนึ่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาส สาม แห่ง บริเวณกิโลเมตร ศูนย์บวกสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร สองบวกแปดร้อยยี่สิบเอ็ด และกิโลเมตร สองบวกแปดร้อยยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานไมเนอร์บริดจ์จำนวน สิบห้า แห่ง อยู่ระหว่างงานผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตช่วงคอสะพาน ส่วนการก่อสร้างอีกหนึ่งจุด คือสะพานบริเวณต่างระดับบางปะอิน สอง จำนวน สอง สะพาน ตอน สี่ อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานจำนวน เก้า แห่ง ประกอบด้วย บนมอเตอร์เวย์ สาม แห่ง อยู่ระหว่างตอกเสาเข็ม บริเวณบ่อน้ำกิโลเมตรที่ สิบสองบวกเจ็ดร้อยห้าสิบ และก่อสร้างฐานราก เสา ส่วนของพื้นสะพาน และราวสะพานบางส่วน บริเวณทางต่างระดับวังน้อยจำนวน สาม แห่ง เพื่อเข้าสู่ด่านวังน้อย มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า ถนนโรจนะ และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างฐานราก เสา และคานขวางสะพาน บริเวณต่างระดับวังน้อยจำนวนหนึ่งแห่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างเชิงลาดทางขึ้นลงสะพาน ขาออกจากด่านวังน้อย เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า ถนนโรจนะ มุ่งหน้าอำเภอวังน้อย บริเวณต่างระดับวังน้อย และสะพานถนนเลียบมอเตอร์เวย์จำนวนสองแห่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างพื้นสะพาน เพื่อเชื่อมกับด่านวังน้อย และเชื่อมมอเตอร์เวย์สาย หก มุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมา ตอน ห้า อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพาน สาม แห่ง ดังนี้ กิโลเมตรที่ สิบห้าบวกสามร้อยสามสิบ ฝั่งซ้ายทาง กิโลเมตร สิบห้าบวกสามร้อยยี่สิบสาม ฝั่งขวาทาง ความยาว สามสิบ เมตร อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างงานคานขวางสะพานและพื้นสะพาน กิโลเมตร สิบห้าบวกสี่ร้อยหกสิบหก ฝั่งซ้ายทาง กิโลเมตร สิบห้าบวกสี่ร้อยห้าสิบแปด ฝั่งขวาทาง ความยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างงานเสาสะพาน คานขวางสะพาน และพื้นสะพาน กิโลเมตร สิบห้าบวกหกร้อยสามสิบสอง ฝั่งซ้ายทาง และกิโลเมตร สิบห้าบวกหกร้อยยี่สิบสี่ ฝั่งขวาทาง ความยาว เก้าสิบ เมตร อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างงานเสาสะพาน คานขวางสะพาน และพื้นสะพาน ตอน สิบแปด ปัจจุบันงานก่อสร้างสะพานบริเวณหลังวัดซับบอนอยู่ในขั้นตอนทำขอบทางสะพานเพื่อติดตั้งระบบแสงสว่างและเตรียมพื้นที่สำหรับปูยางแอสฟัลต์นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขาซึ่งขณะนี้สามารถเข้าดำเนินการทุกจุดบริเวณภูเขาทั้งสามลูกรวมถึงงานถนนด้านซ้ายทางจากนั้นจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านขวาทางต่อไป ตอน สิบเก้า อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานบริเวณโรงงานปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งพื้นสะพานและมีงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขาซึ่งสามารถเข้าดำเนินการได้ทุกจุดบริเวณภูเขาทั้งสองลูกนอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างถนนด้านซ้ายทางจากนั้นจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านขวาทางต่อไป ตอน ยี่สิบ ปัจจุบันการก่อสร้างถนนบริเวณทางต่างระดับเชื่อมถนนมิตรภาพเพื่อเข้าออกด่านมวกเหล็กแล้วเสร็จส่วนงานก่อสร้างสะพานภายในทางแยกต่างระดับเหลืองานติดตั้งรอยต่อพื้นสะพานนอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานเชื่อมชุมชนเหลืองานติดตั้งรอยต่อพื้นสะพานส่วนการติดตั้งงานอำนวยความปลอดภัยทั้งโครงการมีความคืบหน้าดังนี้ ไฟฟ้าแสงสว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายจราจร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และงานสีตีเส้นจราจร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอน ยี่สิบเอ็ด การก่อสร้างสะพานยกระดับด้านซ้ายทางความยาว สองจุดหก กิโลเมตรบริเวณหลังอสคมวกเหล็กอยู่ระหว่างงานหล่อฐานและเสา งานติดตั้งชิ้นส่วนสะพานและติดตั้งแบรีเออร์จากนั้นจะก่อสร้างสะพานด้านขวาทางต่อไป ตอน ยี่สิบสาม ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสกิโลเมตร หนึ่งร้อยสามบวกสี่ร้อยยี่สิบห้า ขั้นตอนการก่อสร้างทางลาดขึ้นลงสะพานงานก่อสร้างราวสะพานคอนกรีตทั้งสองด้านและงานโครงสร้างชั้นทางเพื่อทำผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานบนทางสายหลักสองสะพานฝั่งซ้ายทางความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรส่วนฝั่งขวาทางความยาว สี่ร้อยแปดสิบห้า เมตรอยู่ระหว่างก่อสร้างพื้นและราวสะพาน อีกหนึ่งจุดที่มีการก่อสร้างคือสะพานบริเวณต่างระดับปากช่องจำนวน ห้า สะพานทั้งทิศทางเข้าและออกด่านปากช่องปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างพื้นและราวสะพาน ส่วนการก่อสร้างงานระบบผลงานเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ระหว่างดำเนินงานตลอดสายทางประกอบด้วยระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะงานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสงและระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทางระบบป้ายปรับเปลี่ยนข้อความหรือป้าย วี เอ็ม เอส ระบบกล้องวงจรปิดระบบโทรศัพท์ฉุกเฉินและการก่อสร้างในพื้นที่ เก้า ด่านได้แก่ ด่านบางปะอินปัจจุบันงานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมสงานโครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านแล้วเสร็จและอยู่ระหว่างก่อสร้างงานระบบในส่วนต่างๆ ด่านวังน้อย งานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมส โครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักและงานระบบ ด่านหินกอง ปัจจุบันติดตั้งเสาไฮแมส โครง M-Flow โครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่าน รวมถึงอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ คงเหลืองานอื่นๆ และงานจัดภูมิทัศน์ ด่านสระบุรี อยู่ระหว่างติดตั้งเสาไฮแมส และโครง M-Flow ส่วนงานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน และอาคารด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ ปัจจุบันมีงานก่อสร้างอื่นๆ ได้แก่ อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย อาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น ด่านแก่งคอย งานติดตั้งเสาไฮแมส โครง M-Flow งานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน และอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างส่วนต่างๆ และงานจัดภูมิทัศน์ ด่านมวกเหล็ก ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมด่าน อาคารด่าน และงานก่อสร้างอื่นๆ อาทิ อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก เป็นต้น ด่านปากช่อง ก่อสร้างฐานรากเสาไฮแมส และติดตั้งโครง M-Flow แล้วเสร็จ งานโครงสร้างอาคารควบคุมด่าน อาคารด่าน และอาคารด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารสำนักงานบริหารโครงการและกำกับดูแลของรัฐ อาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย อาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Center อาคารสถานีตำรวจทางหลวง และอาคารศูนย์ควบคุมกลาง เป็นต้น ด่านสีคิ้ว งานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมส งานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก แล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Unit อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย และอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น ด่านขามทะเลสอ งานติดตั้งโครง M-Flow และเสาไฮแมสแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่าน อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก อาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Unit และอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น